อะไร อุ๊ย เรียงตามอะไรครับอันนี้ทองแดง น่ารักอะ ชอบอะ ทำยังไงอะ ริงยิงยิง เรียงตามอะไรเอ่ย ความสูงเหรอ เรียงตามความสูงหรือว่าอะไร แต่มันดูดนะ <laughs> หรือมันดูดทุกที่นี่ก็ดูดนี่ก็ดูด เรียงตามอะไรวะนึกไม่ออกอะสีฟ้าเหรอสีฟ้าทอง ให้มันมีเหมือนกันเหรอ อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะดูไม่ใช่สุดๆดูไม่ใช่อ่ะ หรืออย่างนี้สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เอ้าผ่านได้ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งไปเลย คือเข้าใจว่า ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะ <laughs> หรือเราหาไม่เจอ แมว คน รูปร่าง อ๋อรูปร่างเหรออ๋อใช่ใช่ใช่ระวังนะที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยว่ารูปร่างมันเหมือนกันโอเคช่างมันเถอะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันจะเรียงสีหรือเปล่าอุ๊ย อะไรอ่ะ <laughs> คืออะไร เดี๋ยวนะ พวกพี่เป็นใครกันเหรอ น้อง น้องน้องน้องแรดอยู่ไหนอะลูก มีอูฐ มีหมีตูดแดง เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีป้ายแบบมีแบบสีติดตามตัวด้วยอะ แปลว่ามันน่าจะสื่อประมาณว่า แรดโดน ยิงด้วยธนู เหรอ <laughs> อันนี้คือโง่โง่มากเลยนะ ถ้าโง่โง่เลยอะ อยากแบบโง่ๆเลยว่ะ แต่มันก็ดูเรียงได้นะเดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันดูเรียงได้แต่ว่าข้างล่างนี่คือจะแบ่งไว้ทำอะไรเหรอ แบ่งตามสีเหรอ หรือว่าแบ่งตามที่ป้ายมือ อ่ะเดี๋ยวเราลองแบ่งดูก่อนแต่ว่าช่องที่เหลือมันจะเอาไว้ทำอะไรล่ะ ใช่ไหม เนี่ยมันดู หรือว่ามันเท่ากันสีฟ้าโดนป้ายด้วยสีเหลืองสีดำโดนป้ายด้วยสีชมพู งี้เหรอ ใช่ไหมทุกคน งั้นเราก็น่าจะต้องแบ่งตาม สัตว์ไว้ที่หนึ่ง มีอูฐมีสัตว์ <laughs> เหมือนด่าเนาะไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่าอันนี้คืออะไรอันนี้มนุษย์เหรอพ่อมดไว้ด้วยกันอ่ะพ่อมด พ่อมดที่เหลือก็เป็นคนไง ก็ไว้ด้วยกันให้หมดเป็นคนพี่เป็นคน พี่เป็นคนหรือเปล่าคะเนี่ยอันนี้คือโง่ๆเลยเพราะว่า มันมีหลายแบบให้ อ้าวไม่ถูกเหรอ แต่มันก็ดูถูกนะ หรือว่าตัวนี้ไม่ใช่คน <laughs> ใช่ไหมมันไม่ใช่คนนี่ใช่ไหม อ่ะช่างมันเถอะ ฉันว่าเราเรียงแบบปกติเถอะ เพราะว่าเราอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะเกมนี้คิดอะไรเยอะแล้วปวดหมอง นะ จริงๆเพิ่งเห็นว่ามันมีปุ่มรีเซ็ตใช่ไหม นี่เราไม่เห็นเองเราขอโทษค่ะ หรือว่ามันมองจากการหันหน้าอ่ะเราขอลองอีกทีหนึ่งนี่หันหน้าไปทางซ้าย <laughs> อันนี้หันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางซ้ายอันนี้หันหน้าไปทางขวา หันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวา ซ้าย ขวา อันนี้หันมองเฉยๆมองเฉยๆหันทางซ้ายหันทางขวา หันทางขวา ซ้าย มองตรงกลาง ซ้ายขวา ซ้าย อุ้ย อะไรอะ I go left you go right อ่ะแล้วมันไม่ถูกเหรอ พี่ <laughs> แล้วมันไม่ถูกยังไงตอบผมมา อ่ะยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ รีเซ็ตไปก่อน อาจจะต้อง นั่นแหละเหมือนที่เราเรียงตอนแรกนะคะ อย่างนี้แล้วก็ อะไรใหม่ๆ ที่มันต้องเป็นข้างบนอันนี้อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ได้ตรงนี้อูฐหรือเปล่าอูฐ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ อันนี้ได้แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ตามขา น้องได้ไหมลูกน้องอาจจะยังนะ แล้วก็ อันนี้ได้ไหมขาวางได้นะ แล้วก็ อันนี้เรียกขายาวคุณลุง อันนี้น่าจะยังโอ้เข้าตรงนี้เฉยเลย เดี๋ยวนะหมีนี่ยังก่อน ตัวเล็ก ใช่ ตรงนี้ต้องมี มืออ่ะ แรดแรดแรด อันนี้ว่าตรงไหนอะไว้ก่อนไว้ก่อน ไว้ก่อนเยอะเหลือเกินนึกไม่ออกอะมองไม่ค่อยเห็นอะ เดี๋ยวนะมองไม่เห็นรูปเลยว่ะ อันนี้เหรอโอเคข้างบนนี้ต้องเป็นหมีแล้วมั้งหมีเอ้ยหมีจริงด้วยแล้วต่อจากนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ยีราฟยีราฟ โอเค ไอ้สู้กันเองหรือเปล่า อันนี้ ตัวเล็กตัวเล็กคนนี้ตัวเล็กคนนี้อยู่ตรงนี้ส่วนตัวเล็กคนนี้อยู่ ตรงไหนเอ่ย <laughs> มองไม่ออกตรงไหนพ่อมด ดีใหญ่สุดแล้ว อันนี้ก็ดูใหญ่สุดและน้องอ่ะอ๋ออยู่ข้างบน โอเคโอ้โหปวดตาตั้งนาน พี่ อีกแบบนึงน่าจะเป็นแบบเรียงสีจริงๆแหละทุกคน โอ้ my god เอาฉันออกไป อุ๊ยแต่เห็นละ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องเป็นเล่มสีเดียวกันไหมมันคือรูปตอนนี้ต้องโอ้ย รูปใช่ไหมรูป เรามองรูปแรกก่อน ดูเหมือนทะเลทรายนี่มีผึ้งมีผึ้งผึ้งมีผึ้งนะ ผึ้งน้อยหอยสัง แล้วก็มีอะไรเอ่ยนกอันนี้ผึ้งเห็นแล้วผึ้งนี่เห็นไหมผึ้ง เราเอามาเรียงก่อนแล้วกันนะ มันจะได้สลับ แบบเห็นภาพไง เอาวางไม่ได้วางไม่ได้ คือพี่เอาไปนอนคว่ำไว้ตรงนั้นแล้วใครจะเห็นล่ะ ใช่ไหมเอานกนี่นกนกอันนี้ช่องนกอันนี้ช่องผึ้งอันนี้นกหรือเปล่า นก อันนี้จรวดไหมจรวดไว้ช่องบนเราต้องเอาออกไปอันนึง <laughs> เราจะได้ย้ายง่ายๆอันนี้นกอันนี้นกนกขึ้นมา เอ๊ะแปลกๆเนาะ อันไหนมันดูจะเป็นนกอันนี้ไงอันนี้นก นกเลย โอ้ย <laughs> เอาออกก่อน นก อันนี้มันก็ดูจะต่อเป็นนกได้ไปนู่น เนี่ยมันดูต่อกันปะ <laughs> ไม่นะ ไม่น่านะโอเค อันนี้นก นกอันนี้ลูก อ่ะนี่ไงดูต่อกันไหม แล้วก็ อันนี้อาจจะเป็นตัวนกเดี๋ยวนะ นี่ไงต่อกันเป็นใบไม้อันนี้ทิ้งเลย <coughs> นะครับ ใบไม้นี่แล้วก็ขยับอันนี้มาไว้ตรงนี้ แปลว่ามันจะเหลือ2อันที่ดูจะเป็นนก ซึ่งมันคืออันไหน นกนกไอ้นกไหม วินี่ไงนกแต่ว่าเหลือปากนกปากนก ปากนก คือไหนวะ อันนี้เหรอไม่ใช่ อันนี้นี่ นั่นไงเรียบร้อยปากนกนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งรูปรูปนกเอารูปผึ้งต่อรูปผึ้ง แต่มันดูจะมีผึ้งตัวเดียวนี่สิงั้นไว้ก่อนจรวดจรวดเมื่อกี้เราเห็นอะไรนะ ไอ้จรวดอะจรวดเนี่ยมีตรงเนี้ยเนี่ยมันต่อกันแล้วเนี่ยจรวดที่ไงเนี่ยจรวด เอ๊ะ แปลกๆว่ะ นี่ไปทิ้งก่อน อันนี้ นี่ไงจรวด แล้วก็เหลือหัวนี่ไงหัวจรวดใช่ปะ นี่ทิ้งก่อน จรวด ข้างหน้าจรวดต้องมี อะไร มี ดาว นี่ไง เหลืออีกหางนึงอะ <laughs> เหลือดาวอีกหางนึงอยู่ไหนอุ๊ยอันนี้ดอกไม้ดอกไม้อยู่กับนกหรือเปล่าเอ้ยอยู่กับผึ้งหรือเปล่าเดี๋ยวนะหาดาวหางก่อน ดาวหาง นี่เหรอ ไม่ใช่ นี่ อ่ะแล้วเนี่ย มีอยู่ข้างหน้า ถ้านี้ต้องเป็นอะไรนี่ เสร็จแล้วหนึ่ง อันนี้ดูจะเป็นเรือไหมคะทุกคนเรือ อันนี้ดอกไม้อ่ะอยู่นี่หรือเปล่า เนี่ยมันดูต่อกันได้อะอันนี้ไปทิ้ง ผึ้ง อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูไม่ใช่อ่ะ แล้วก็อันนี้ ดูเอ้ย อันนี้เส้นมันต่อกันได้ว่าต้องมีดอกไม้ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกไม้ ดอกไม้ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ นี่ นี่เหรอ อ้าว หมดแล้วดิ เอ๊ะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ มันดูไม่ค่อยต่อกันอะ <laughs> เปลี่ยนใจไวจัดเดี๋ยวนะ ดอกไม้นี่เหรอ วิอันนี้แหละ อันนี้แหละใช่ทุกคน อันนี้แหละใช่ แล้วก็ ต้องเป็นเส้น อันนี้ป่ะ วิเสร็จแล้วหนึ่งรูปทุกคน สามช่องนี้เราเสร็จแล้ว เหลือเรือใบ เรือใบ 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 เป็นตรงนี้แหละถูกแล้ว แล้วก็มี อันเนี้ยมันควรจะอยู่กับเรือใบปะวะ มันคืออะไรอะหนวดหมึก ออคโตปัสเหรอ <laughs> ไม่รู้อะมันคืออะไรอะ อุ๊ย อันนี้ต่อกัน หนวดหมึกต้องอยู่ยังไง อยู่อย่างนี้เปล่า ไม่ใช่ แต่มันคือหนวดหมึกไม่ใช่เหรอ ฮะ เอ๊ะหรือไม่ใช่หนวดหมึก เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน อันนี้หนวด แต่หนวดตรงไหน หนวดตรงนี้หรือหนวดตรงนี้ หนวดตรงนี้เปล่า หนวดตรงนี้วะ <laughs> เริ่มไม่ค่อยแน่ใจละเว้ยแต่ตรงนี้เป็นเรืออีกอันนึง เอ๊ะ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ แต่มันดูไม่ค่อยเป็นหนวดนะ อันนี้ไง อันนี้ดูเป็นหนวด เหลืออีกรูปหนึ่ง เอ้ย เหลืออีกสองรูป คือรูปอะไร ผึ้งเราก็เสร็จแล้ว เรือใบ นก เหลืออะไร กระบองเพชรเหรอ ทะเลทราย หมาเห่าขอโทษครับ ทะเลทรายเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่น่าใช่ทะเลทราย อันนี้ดูเป็นดอกไม้ อันนี้ก็ดูเป็นดอกไม้แบบลายไทยๆหน่อย ทะเลทรายเหรอ เนี่ย เอ๊ะ หรือมันคือแบบเดียวกัน เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่ทะเลทราย ทะเลทราย อันนี้มันควรจะเป็นทะเลทราย ทุกคนที่มันเป็นทรายๆขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม แต่อันนี้ดูไม่ใช่ งั้นเราจะเอานี้ไปทิ้ง ไป <laughs> ไม่ได้ไปทิ้ง เอาไปเก็บก่อน สลับข้างกัน เอา อันนี้ไป เอาทรายมา เนี่ย เฮ้ย นี่มันเป็นพริก มันเป็นพริก มันเป็นพริก พริกอะไรวะ พริกโผ นี่ อ้าว ไม่ใช่ นี่ต่อกันปะ ไม่ใช่ นี่ไปอยู่ทะเลทรายแล้วเลยไป นี่ ใช่ปะ อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ ดูเป็นไปไม่ได้ที่สุดเลย หรือมันจะเป็นอันนี้ก่อน แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็เป็น กระเทียม แล้วก็อย่างนี้ พริก นี่ไง อันนี้ดูใช่ แต่ทะเลทรายเนี่ย ทะเลทรายต้องดูจากก้อนเมฆ อ่ะเปล่า ทรายขึ้น อันนี้ขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นไป อันนี้ นี่ก่อน แล้วอันนี้อ่ะ นี่อยู่ข้างหน้า โอเค โอ้โห ตาจะบอด พอเลย อะไรอ่ะ หนูกินปลา อุ๊ย อ้าว เสร็จแล้ว แค่นี้เองเหรอ ก็แค่หยิบทุกอย่างขึ้นมาเล่น แค่นั้นเองเหรอ อุ๊ย ของชอบอีกอะ แต่ว่าดูน่ากลัวนะ อันนี้ดูน่ากลัว อุ๊ย เนี่ย อะไรอะ โอ๊ย งานหยาบละอันนี้ เทป เฮ้ย มีแบบเอากลับได้ด้วย เอาออกมา <laughs> อย่าว่าทุกคนหน้าตามันแปลกๆว่ะ เดี๋ยวนะ เล่นอะไรได้ เล่นอะไรไม่ได้ งั้นเราเก็บตั๋ว ตั๋วเนี่ยมันต้องมีที่วางแบบ ตรงไหนวะ ตรงนี้ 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 ข้างบน สแตม เก็บได้เปล่า เก็บได้ สแตม จะเอาไปใส่ไว้ทำไมมันตายนั่นน่ะ อ่ะเปิด ถ้าบอกนะว่าต้องหาเรียงนี้อีกอาจจะยังนะ อุ้ย โทรศัพท์อุ้ยงั้นแปลว่านี่ไม่ใช่แล้วนี่อันนี้ไม่เกี่ยวกันสแตม นะ นี่ แล้วก็กล้องโอ้ยวางเองเลยอ่ะ มันพับเก็บเหรอ พับเก็บไว้ไหนอะ เก็บเอาเก็บเข้าไป เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ แล้วยังไงอ่ะแล้วอันนี้ ก็ไม่ได้อยู่ดีปะ อันนี้มันก็ดูใช่แล้วอะ นี่ อันนี้วางไม่ได้ นี่ก็วางไม่ได้ เอ๊ หรือว่าอันนี้ไว้ข้างบนนั่นไง แล้วนี้วางข้างล่างเหรอ แบบทับกันเหรอ เอ๋ เอ๋ หรือว่าโทรศัพท์ พี่เอาเก็บได้ปะร้านนี้วางตรงนี้ ร้านนี้เอาเก็บ มันต้องเอ้ยนั่นไงเดี๋ยวนะอันนี้เก็บแล้วใส่ตรงนี้แทนอันนี้สองอันวางตรงนี้แล้วก็สแตมวางที่เดิม อ่ะ เอ้ยเหลืออะไรวะ เหลืออะไรวะมันแปลว่า อันนี้วางที่เดิมแล้วก็ แล้วแปลว่าหวี วางตรงนี้ เอ๊ะแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยดิเดี๋ยวนะมันเก็บได้หลายอย่างเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> ขอ เอ๊ะมันดู เอ๊ะ มัน เนี่ยมันดูใส่ได้ทุกอย่างเลยอะทุกคนเดี๋ยวนะ แกะให้หน่อยครับพี่ครับตึง อี เนี่ยแล้วนี่ก็ใส่นี่ได้ แล้วเนี่ย อ้าวเหลืออะไรวะ อ่ะเนี่ยได้ละ เอ๊ะ แล้วแบบเมื่อกี้คือมันก็ถูกใช่ไหม แต่มันอาจจะยังเนาะ เริ่มละ เริ่มไม่ชอบใจละ เดี๋ยวนะ เอาไปทิ้งก่อน อุ้ยชอบเสียงอ่ะ มันมีเสียงด้วยอ่ะ อุ้ย อย่าเพิ่งตึงลูก อย่าเพิ่งตึงออกมา อุ้ย ชอบอ่ะ อ่ะ เริ่มจากอันยาวสุด อุ้ย วางได้เลย อันนี้มันจะไม่ได้ อันนี้ก็ดูจะวางได้ แต่เราเอาไปทีละฝั่งก่อนแล้วกัน นี้ อันนี้ดูด อันนี้ดูด อะไรที่มันยาวๆ ตีดตีด ทุกอย่างมันคือเครื่องดนตรี ฮะ ฮะ นี่คืออะไร <laughs> น่ารักอ่ะ เอาเก็บนี้ได้ไหม ได้ นี่ไง เราก็ให้มันพอดีกับช่อง แต่ว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรใส่ได้ นกหวีด เอ้ย นี่ไง ยัดเข้าช่องให้เองด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้ใส่ได้ไหม เฮ้ย เนี่ยมันดูโค้งนะ มันก็ดูดจริงด้วย ลูกโป่งเมื่อกี้ไง นี่ ใช่ไหม แล้วก็นี่ เหลืองานนึงอะไรอ่ะ ลูกโป่งเหรอ นี่ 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 โอเค เหลือตรงนี้ เราเหลืออะไรบ้างเอ่ย ไอ้ดูไม่ใช่ เพราะดูไปเบียดคนอื่น อันนี้ โอเค เหลือช่องนี้ ช่องนี้ ดูไม่ดูดเท่าไหร่ โอ้ไม่เอาเก็บ เก็บ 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 โอเค เอ๊ะ ยัง อุ๊ย อันนี้ได้ วงกลมเหรอ เอ้ย ยังแฮะ มันดูเป็นอะไรที่ต้องเอาใส่เข้าไปอ่ะ อันนี้เหรอ นั่นไง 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 เอาไปทิ้งก่อนลูก อย่าเพิ่งมากวนใจพี่ <laughs> สรุปเอาไปวางกองกันแล้วเดี๋ยวก็หาไม่เจอ อันนี้ไว้ อ่ะ นี่ไง นี่ไง ดูดเองเลย อันนี้เปล่า หรือว่าอันนี้ว่าตรงนี้ อุ้ย ไอ้ดูดเลย ยัง นี่ นี่ได้ไหมหรือว่าตรงนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม เนี่ยมันก็ดูเข้านะมันไม่เข้าหรอ งั้นก็หาอะไรที่มันเป็นแบบ ยาวๆน้องอย่าเพิ่งเบี้ยวพี่ขอโทษ อันนี้ดูดเลยอันนี้ล่ะอันนี้ไม่น่าไหวอันนี้อยู่ข้างล่างนั่นไง อันนี้ล่ะโค้งรับกันนะแต่ว่าอุ๊ย อันนี้ แล้วก็ อันนี้ได้ไหม ได้อันนี้ล่ะได้ นี่พอดีเดะ แล้วก็ อันนี้หรือเปล่าโอเค เหลือฝั่งนู้น วงกลมเหรอ นี่ดูด จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ จึ๊บโอเค แล้วก็ อันนี้น่าจะอยู่ด้วยกัน กับ อันนี้ เลยแหละ แป๊บ แมบ นี่ อุ้ยมันมีเป็นพื้นหลังมันมีเป็นพื้นหลัง อันนี้มันนอนอยู่ตรงนี้แหละอันนี้สามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ อันใหญ่ อันนี้คืออะไร เรียบร้อยโอ้โห เรียงได้แบบเดียวเลยนะห้ามเรียงแบบอื่น อุ้ย